เกิดแล้วครับนะ เดี๋ยวจะลองวัดดูครับ อยู่ครับ นี่ครับ กระสงใหญ่ครับนะไซส์เป็นโลเลยครับหรือของเฮียแบงค์ครับเฮียแบงค์สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
ดูของเฮียแบงค์ครับโอ้โห
ตายหมดแล้วครับ
ไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ ตัวเล็กครับนะ ดูต่อครับนะ ไม่รู้จะกัดอีกไหมครับ กัดแล้วครับนะ เดี๋ยวจะลองวัดดูครับ อยู่ครับ กระสงครับนะโอ้โหเอาขึ้นยังไงวะ โอ้ สูงใหญ่ครับนะ ขึ้นตรงนี้ดีกว่าครับ อุ๊บ โอ้โห ครับนะ แป๊บนึงครับ นี่ครับนะ โอ้ยโอ้ย แป๊บนึงครับ นี่ครับ กระสงใหญ่ครับนะไซส์เป็นโลเลยครับ กัดเจ้าทรมานครับ ดูครับ เข้าเต็มปากครับ สุดยอดครับนะ นะได้สองตัวแล้วครับ โอเคครับ กระสงตัวหนึ่งครับช่อนตัวหนึ่งครับ หรือของเฮียแบงค์ครับเฮียแบงค์สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีครับ
ดูของเฮียแบงค์ครับโอ้โห
ตายหมดแล้วครับ
ไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะ ไซส์สองโลเลยครับของเฮียแบงค์ครับ
ตัวหนึ่งก็ตาย
เนี่ย ตัวครับ โอ้ ครับนะเดี๋ยวดูกันต่อครับเดี๋ยวได้อีกแต้มครับ แล้ว ครับผม จบคลิปแล้วครับได้คนละสองแต้มครับ สวัสดีครับ